สวัสดีครับท่านผู้ชม ในตอนที่แล้วเราได้กล่าวถึงลูกของทศกัณฐ์ที่เกิดกับอัครมเหสีไปแล้วจำนวนสี่คน คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงลูกๆที่เหลือของทศกัณฐ์อีก หนึ่งพันสิบสาม คน ด้วยว่าทศกัณฐ์เป็นคนที่เจ้าชู้มาก มีเมียมากมาย ไม่เพียงเฉพาะแต่ที่เป็นมนุษย์และยักษ์ ยังมีที่เป็นสัตว์ชนิดอื่นด้วย ทั้งที่อยู่บนบกและในน้ำ โดยไปสมสู่กับนางช้างพัง มีลูกด้วยกันสองคน คนแรกชื่อ ทศคีรีวัน ทศคีรีวันมีตัวเป็นยักษ์ แต่หน้าเป็นช้าง มีกายสีเขียว ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อว่า ทศคีรีธร ซึ่งก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกัน คือตัวเป็นยักษ์ หน้าเป็นช้าง แต่จะมีสีกายที่แตกต่างกัน ทศคีรีธรจะมีกายสีหงดิน ซึ่งก็จะเป็นสีออกแดงเลือดหมูผสมสีขาวนะครับ ทั้งทศคีรีวันและทศคีรีธร ท้าวอัศกันมาลา เจ้าเมืองดุรัม สหายของทศกัณฐ์ ขอไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม นอกจากสัตว์บกแล้วก็ไปต่อที่สัตว์น้ำ โดยไปสมสู่กับนางปลาได้ลูกอีกหนึ่งคน ชื่อว่านางสุพรรณมัจฉา กายท่อนบนเป็นมนุษย์ แต่มีหางเป็นปลา อาศัยอยู่ในมหาสมุทร นางสุพรรณมัจฉาเข้ามามีส่วนช่วยทศกัณฐ์ตอนที่ทัพของพระรามนำก้อนหินมาถมมหาสมุทรเพื่อทำเป็นถนนข้ามไปยังกรุงลงกา นางได้เกณฑ์ให้บริวารมาแอบคาบเอาก้อนหินออกไป นอกจากนี้ทศกัณฐ์ก็ยังมีลูกกับนางสนมอีก หนึ่งพัน คน รวมกันเรียกว่าสหัสกุมาร สหัสที่แปลว่า หนึ่งพัน นะครับ ก็หมายถึงลูกชายทั้ง หนึ่งพัน ตน ไม่ได้มีชื่อเรียกเฉพาะตน สหัสกุมารมีหน้าที่ดูแลอุทยานของกรุงลงกา ซึ่งตอนหลังทศกัณฐ์ลักพานางสีดามาไว้ในอุทยานนี้ สหัสกุมารจึงทำหน้าที่คอยเฝ้านางสีดาด้วย ตอนนี้เราก็ว่ากันไป หนึ่งพัน กับ เจ็ด คนแล้วนะครับ เหลืออีก สิบ คนสุดท้าย ซึ่งก็คือ สิบรถ สิบรถนี้ตามบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หนึ่งไม่ได้กล่าวถึงประวัติไว้ตั้งแต่แรกนะครับ มาปรากฏตัวตอนหลัง ร่วมกองทัพไปกับทศกัณฐ์หลังจากที่อินทรชิตสิ้นชีวิตไปแล้ว สิบรถนี้ก็ไม่ได้มีชื่อเฉพาะตนเหมือนกันนะครับ แต่ในเรื่องจะเรียกเป็นจำนวน เช่น สี่รถ หกรถนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับลูกของทศกัณฐ์ทั้ง หนึ่งพันสิบเจ็ด คน สำหรับบรรดาลูกของทศกัณฐ์ตามบทพระราชนิพนธ์บทละครรามเกียรติ์รัชกาลที่หนึ่ง จะอยู่ที่ อี พี สิบเจ็ด กำเนิดอินทรชิตนะครับ ถ้าหากท่านที่ยังไม่ได้รับชม ผมก็ได้ทำวิดีโอลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ สามารถกดรับชมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ